สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ สวัสดีครับอีกหนึ่งครั้งหนึ่งคลิปครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับคลิปนี้ กสิมาขอแสดงความ ยินดีนะครับขอแสดงความดีใจนะครับ กับทางน้องอุ๋งอิ๋งครับ บอโจ กับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับในส่วนของซิงเกิลครับ เพลงนี่แหละครับเพลงล่าสุดนี่แหละ นางฟ้าหน้าฮ้านครับ เพิ่นกาจะเอาไป เล่นร้องนะครับ บนเวทีมินิคอนเสิร์ตครับมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับ หนึ่งล้านวิวครบหนึ่งล้านวิวครับ เวลาหน้าบ้านก็โดยประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณ นะครับหนึ่งล้านวิวแตกเป็นที่เรียบร้อย นะครับหนึ่งล้านวิวแตกเป็นที่ เรียบร้อย นะครับผม แต่ว่าพี่น้อง อันอันนี้ก็คือเป็นเหล็กแรกเนี่ยก็คือเป็นการแสดงความยินดีเนาะ อ่า แล้วก็ อีก สิ่งหนึ่ง ก็คือ รู้สึกปลาบปลื้มอืม ดีใจนำ อีหล่าครอบครัวน้องอิงครับ ก็คือในส่วนของ พี่น้องสังเกตบ่ เมื่อวาน อ่า เมื่อวานนี้ ก่อนสิมีไลฟ์สด ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งสิ ไลฟ์สดร้องเพลงพบปะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เนี่ย ก่อนสิฮอดกลางคืนเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ร้องเพลง เพลงหนึ่ง ทาง YouTube เพิ่นนี่แหละครับ ทาง YouTube ส่วนตัวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย Facebook ส่วนเอ้ยไม่ใช่เป็นทาง YouTube ทาง Facebook ส่วนตัวเนี่ย Facebook ส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เพิ่นได้ร้องเพลงหนึ่ง สั้นๆนะครับแต่ หลายคน รวมถึงผมครับ มองข้ามเพลงตัวนั้นไป นะครับ กลับไปโฟกัส ฉากหลัง ฉากหลังที่น้องอุ๋งอิ๋งถ่ายคลิปคลิปนั่นครับ เป็นเพียงเสี้ยวนาที ไม่ใช่เสี้ยววินะครับ เสี้ยวนาที นะครับ ที่ เอฟ ซี หลายคนก็มองข้ามไปกับผม คือฉากนั่น ฉากหลังตัวนั้นเนี่ย ก็คือบ้านนะครับ บ้านหลังที่น้องสร้างอยู่นะครับ บ้านหลังที่น้องสร้างอยู่ สองจุดแปด ล้านนี่แหละครับ มันก็เบิ่งในหลายแบบ ความรู้สึก เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย ปลื้มยินดีดีใจนำนะครับ แล้วถ้าเฮามองในความรู้สึกของเด็กน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ ผมว่าน้องตั้งใจเพื่อที่จะเอาฉากฉากนั้นให้มาอยู่ข้างหลังเจ้าของ อืม เพราะว่ามันเป็นความภูมิใจ เอ่อ มันเป็นน้ำพักน้ำแรง ที่น้องหามาร้องรำทำเพลงนะครับ หามาได้ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโพสต์อีกโพสต์หนึ่งครับ มื้อนี้บัดนี้ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้แหละครับ เดี๋ยวโทรศัพท์มากันนะตัว เพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้ อืม เพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้ครับ เฟซบุ๊กน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ อืม กดติดตามกดดอกจันไว้เรียบร้อย แล้วก็แฟซไอ้เฟซแฟซพะนะ เฟซบุ๊กส่วนตัวน้องนะครับ ตอนนี้เด้อ ผู้ติดตามที่แท้จริงเนี่ยคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าท่านนะครับ ที่ติดตามน้องอยู่นะครับ อืม น้องได้โพสต์รูปบ้านครับ แล้วก็พร้อมแนบข้อความว่า ภูมิใจเจ้าของแท้ บ่เมื่อยละเด้ออีพ่ออีแม่ อืม บ่เมื่อยละเด้ออีพ่ออีแม่นะครับ โพสต์นี้โพสต์เดียวนี่ครับพี่น้อง โพสต์นี้โพสต์เดียวครับ ยอดถูกใจ ยอดกดหัวใจนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ายอดถูกใจ ร่วมแสดงความยินดีนะครับ ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นเสี่ยนนท์ครับ อุ้มอิ่ม อืม อุ้มอิ่มนะครับ หอมแอม อ่า รถเมล์วัดศิวดลนะครับ โอ้ นี่ ที่สำคัญครับ สำคัญแฮง ผมอยากให้มองจุดนี้ครับ คำว่าศิลปินครับ มีผู้หนึ่งครับ ผมอยากให้พี่น้องเห็น จากพี่น้องฮู้คือกัน บางคนอาจจะบ่ฮู้ ก้อย ชาลินีครับ ก้อยชาลินีครับ เพิ่นไปคอมเมนต์ครับ ว่าจังซี่ ยินดีด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่นะ ถ้า ถ้ามี ถ้ามีวลีคำว่านะนี่มันจะไม่ใช่แล้วนะ ยินดีด้วยนะ คนเก่ง มันอาจสิกลับกันครับ อืม แล้วก็หลายคนหลายท่านนะครับ ผมก็อาจสิบ่ได้อ่านเบิดโอ้หลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ศิลปินนักร้องดังๆหลายท่านครับ ที่ก็ไปคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจแสดงความยินดีกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ แสดงความยินดีกับน้องกับลูกหลาน อืม เป็นหยังผมถึงโฟกัส เป็นหยังผมถึงโฟกัสว่าก้อยชาลินีกลับไปพิมพ์แสดงความยินดี ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสหลายสิ่งหลายอย่างไปในทางที่แบบว่าเขาเจ้าสั่งกันเขาเจ้าผิดกันอีหยังจังใดก็สร้างนะครับ บางเสื้อบางอย่างถ้าพี่น้องบ่เห็นกับตากับตาเจ้าของนี่เห็นกับตาเนี่ยแล้วก็ได้ยินจากปากเขาเจ้า อืมบ่แม่นเว้าต่อๆมาเด้ได้ยินจากปากเขา อืม บางคนถ้าบ่ได้เห็นจังซั่นก็เอามาอุปโลกน์ขึ้นเอง เขาเจ้าผิดกันบ่เถียงกันบ่อิหยังจั่งใดก็สร้างนะครับ ผมเนี่ยผมบ่ผมบ่ไปซีเรียสกับเรื่องพวกนั้นเด้ แต่ว่ากันนี่สิ่งที่ผมให้เบิ่งเมื่อสักครู่นี่นะครับ แล้วมันสอดคล้องกับมื้อที่เพิ่นจัดเลี้ยงอยู่โดมนะครับ พ่อยุทธได้เอิ้นอีหล่าขึ้นไปสัมภาษณ์นะครับ มีประโยคประโยคนึงที่น้องอุ๋งอิ๋งบ่อยากสิตอบ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้องย้านดราม่า อืม ก็คือพ่อยุทธเลาถามว่า ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งมีผู้ใดเป็นไอดอล มักผู้ใด น้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่า หนูตอบได้แม่นบ่จ้า อืม พี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปถ้าบ่เชื่อผมนะครับ หนูตอบได้แม่นบ่ น้องย้านดราม่าครับ เด็กน้อยสิบเจ็ดปีนะครับ คนตามเป็นหลักล้านนะครับ คิดเบิ่งเอาตรงพบกับแรง อ่า เขาเอิ้นว่ากระแสแรงๆแบบเนี้ย รับมือได้จั่งใดนะครับ พ่อยุทธก็เลยว่า ตอบเลยลูกบ่เป็นหยังตอบเลย ซึ่งถ้าผมเบิ่งหรือว่าผู้ใดเบิ่งตั้งแต่มื้อแรกที่น้องมาถือขันดอกไม้นะครับ มาเซ็นสัญญาอยู่บ้านพักอยู่โดม กับบอสโจมื้อนั้นน้องก็บอกชัดเจน และนี่ก็อีกชัดเจนว่า มีพี่ก้อย หนูมักพี่ก้อย หนูว่าเลาเก่ง หนูว่าเลางาม เลาร้องเพลงม่วน ขนาดเพิ่นบ่ได้อยู่วง ณ ตอนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังบ่เคยลืม นี่แหละคือคำว่าไอดอล นี่แหละคือคำว่าต้นแบบนะครับ ผมเลื่อนไปเห็นผมก็โอ้ย คิดจั่งหนึ่งเนาะ เนี่ยผมบ่ได้คิดมีอคติกับไผอะนะ ผมคิดเห็นแต่แบบว่า เราเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าให้เราพูดแบบนั้น เห็นอะไรอยู่ตรงหน้าให้เราเชื่อแบบนั้น เราอย่าเอาความคิดของเราไปอยู่ในสมองของเขา อย่าเอาความคิดของตัวเองไปอยู่ในสมองของคนอื่น อืม ก็คือเมื่อวานเนี่ย บางคนว่าไม่เข้าใจว่าบอสคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงมาออดิชั่นวันนี้ ทั้งๆที่ปล่อยเพลงลูกสาว สิเอาหัวเจ้าของไปคิดนำเพิ่นเฮ็ดหยัง ความหมายนะ มันปวดหัว เออ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้สาระสำคัญเลยอันดับแรก หนึ่งล้านแตกแล้ว หนึ่งล้านวิว เรียบร้อยนะครับ สาระที่สอง ก็คือความสำเร็จ ก็คือบ้านของอีหล่า พี่น้องยินดีดีใจนำ สาระที่สาม ก้อยชาลินี ซึ่งเป็นไอดอลนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งมัก เพิ่นมาพิมพ์ให้กำลังใจ เอ้ย มาพิมพ์แสดงความยินดีกับน้อง อืม โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ตั้งสิบนาทีกว่า ผมว่าอะไรอย่าให้ผมเว้านะครับ อย่าให้ผมพูดนะครับ มันมีแต่เรื่องแบบจังซี่นะ เพราะว่าผมโฟกัสแต่เรื่องที่แบบว่าบ่อยากให้ปวดหัวกัน อยากให้ทุกคนรักกันครับ อืม โลกใบนี้ถ้ามีแต่คนรักกันนะไม่มีสงครามครับ โลกจะอยู่ด้วยความสงบ โอเคพี่น้อง ถ้าพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปต่อไป โชคดีมีชัยนะครับเด้อ เดี๋ยวพอการมีคอนเสิร์ตอยู่ไสแต่ผมไป ผมสิบ่ค่อยบอก มีครับ มีเซอร์ไพรส์ ถ้าเบิ่งคลิปผมเด้อ ผมเตรียมไว้หลายแล้วครับ เงินงง เงินดงเงินเดือนบ่ต้องเว้าถึงครับ เบิด เบิดแอดแซดนะครับ เดือนนี้เหลืออยู่ประมาณสามร้อยแปดบาทนะครับผม เออ ไป สวัสดีครับผม